願った存在の証明も声を震わせ続けて振りかざしてきたから後悔はいらない。手を取り合って
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการKRKKirito Channel ค่ะวันนี้ผมจะมา นี่คือบัคกี้เกิร์ที่เป็นในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะก็วันนี้อาจารย์ก็เล่นที่ของอีเวนต์ใหม่เรื่องที่แล้วก็ อาจารย์ก็นั่ง ฮาโลวีนค่ะอาจารย์ก็นั่ง ที่มากันยังไง คืออันนี้ เพลงใหม่จากกันนั่งนี่ค่ะ โอเค เราเริ่มลงทีกันค่ะ อาจารย์นั่ง อันนี้ก็คือจะสะสมให้หนึ่งด้วยค่ะแล้วก็ มีอะไรนะ วันฮาโลวีนกันค่ะดีฮะก็ อาจารย์ ฮาโลวีนอาจารย์โอเคเอาไว้แฮนั่นเอง ก็มีอะไรก็ อาจารย์ก็นั่งที่ ของฮาคีฮะก็ไอ้ว่าจะไปคือที่คอสกิลของ7.0แล้วก็เพอร์เซ็กต์ค่ะก็150%แล้วค่ะก็จากนี้ อาจารย์ มีอะไรของค่ะยาจ๋าก็ขึ้น ของข้าก็จะไป ก็คืออันนี้สวิตจังค่ะก็7.0แล้วก็เพอร์เซ็กต์ค่ะแล้วก็150เยอะเลยค่ะก็จะอันนี้ก็ จ่ายกันเรื่องไงฮะก็ นี่ก่อนค่ะก็จะไป อันนี้ค่ะอันนี้ ก็7.5ก็เบเตอร์แล้วก็โปรเซค่ะก็จะแล้วก็110ได้แล้วค่ะก็จะจ่ายกัน ที่กล่องห้ากันนะจ๊ะ ก็ใช้ดูที่กล่องห้าก็วันนี้ ก่อนมีที่กล่องห้าโอเคต่อไป คืออันนี้ คือว่าอันนี้คือ7.0แล้วก็130เวค่ะก็ดี พอดีไปไง ยังไงจะจ่ายนี่กล่องห้าก็ดีอันนี้ว่ากล่องนี้กล่องห้าก็ต่อไป7.0ก็ เองก็80%ก็ใกล้ใกล้ดูฮะก็จะ แล้วก็95%ไงไม่ฮะก็จะ ของใกล้อะฮะ นี่คือ115ไม่ฮะก็จะ ยังไงจ่ายหนึ่งผีได้ค่ะโอเค มาเริ่มที่กันก่อนค่ะกระทานี้อะไรก็อย่างฮะ
レースの準備 OK。いつでも行けるよ。
อันนี้คือว่า มีจะมีรหัสไหม อันนี้ ไฟค่ะน่าจะนี่อะไรทุกอย่างค่ะอันนี้ก็ไฟค่ะก็จะ อะไรนะก็ที่หนึ่งนะ ก็ วันอันนั้นคือ นี่ค่ะ แบบนี้ของ ไม่ได้จะ ฮะโอ้เขาเปลี่ยนกัน เดียวจ้า เดี๋ยว อ้าวไปเดี๋ยว ไม่ทำ
等しく
นี่เกิดสิคะเออฮะ นี่ค่ะ นี่ อาจารย์เครื่องจะดู คือ นี่ค่ะ กดไฟ จ่านั่นเลยฮะนี่ฮะนี่อันนี้ก็กดไฟ อย่างฮะก็อาจารย์นี่ อันนี้ก็อย่างนี้ หน่อยฮะให้ดีก็มีเรื่องของฮะก็ดีขอข้อเถียงกัน ที่ มาเดินไปหยิบของกันประกาศที่เดียวจบนะฮะ
あ、スタジオの予約しておかなくちゃ。
อะไรก็ทุกอย่างทีแล้วก็ก็จะคือว่าเพลงใหม่จะเรื่องอันนี้ก่อนนะ
大きな月が。
ต่อไปก็เอง จ่ายก็เนี่ยของไอ้ยายก็ของเอมี่ครับใหม่นะจ่ายเรื่องนี้ นี่คือของฮะอันนี้ อันนี้คือเพลงใหม่อาจารย์นี่ มอเซ่ เพลงใหม่ ของพี่ก่อนฮะอันนี้จะ
柿って。
ก่อนสิคะไปเถอะอะไรเราจะไอ้จังไอ้นี่เดียวโอเค อาจารย์ก็อย่างนี้ ไปที่ทีจบกันขังข้างก็ดีว่าอะไรก็อย่างนี้ ไอ้กล่องนี้อีไว้ใหม่ไงฮะก็งั้นจะนั่งอย่างนี้ที่ยี่ก็จบก็ได้เลยครับก็น่าจะ ว่า อีไว้ใหม่กันนะคะก็จะ เรื่องชี้ก่อนให้ก็ ของอีไว้ใหม่ก่อนค่ะก็โอเคก็สำหรับที่นี้ขอตัวก่อนค่ะก็มาใช่เลยให้เกิดไอ้ค่ะก็เดี๋ยวนี้ให้เกิดติดใจค่ะเดี๋ยวค่ะนะของอีวินมาจากหนึ่งก็ก่อนค่ะก็ เราต่อไป ตอนที่อะไร ทุกอย่างนะคะก็จะ เรื่อง ของใหม่ก่อนยัง แบบนี้ เอฟเอ็มโพสนะฮะเป็นยังไงจะเขียนเองนะครับ ก่อนค่ะโอเคก็สำหรับที่นี้ขอตัวลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
願った存在の証明も声を震わせ続けて振りかざしてきたから後悔はいらない手を取り合って受け止めて。